สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะครับ เดี๋ยวนี้แอดจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา ดูต้นกระท่อมที่แอดลงดินปลูกไปนะฮะว่า แอดลงดินปลูก ระยะห่างประมาณกี่เมตรนะฮะ อันนี้ก็ ยามเช้านะฮะ 6:20 เนี่ยฮะ แล้วก็จะเว้นระยะห่าง 2ต้นนี้นะฮะ ประมาณสัก1เมตรนะฮะ เนี่ยประมาณสัก1เมตร เพราะว่า แอดไม่ค่อยจะมีที่นะฮะถ้าใครมีที่ก็สัก2เมตรก็กำลังจะดีนะฮะ เนี่ยแอดก็ กว้างเมตรยาวเมตรเนี่ยฮะที่แอดลงไป นะฮะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนมีที่ก็2เมตรก็ได้นะฮะกำลังสวยๆอันนี้แอดก็ไม่ค่อยจะมีที่มีทางกับเขาสักเท่าไหร่นะฮะแอดเลยปลูกประมาณสักเมตรหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะ ตอนพวกนี้ก็ ยืนแดดแข็งหมดแล้วนะฮะ อันนี้ก็รอโตอย่างเดียวแล้ว แล้วก็ บำรุงอีกหน่อย นี่นะฮะ ใบก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆมีที่ก็แนะนำให้ปลูกประมาณสัก2เมตรนะฮะ ก็กำลังดีเลย แต่ถ้าว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนก็ไม่ค่อยมีที่ให้เท่าไหร่แบบแอดก็ เนี่ย เมตรหนึ่ง <laughs> แล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจจะสงสัยนะฮะว่าถ้าโตมาแล้ว มันจะไม่เบียดกันหรอ มันก็เบียดนะฮะแต่เราก็ตัดแต่งกิ่งช่วยเขาได้นะฮะ อย่าไปซีเรียสเลยนะฮะ ว่ามันจะเบียดว่ามันจะเป็นอะไร เนี่ยนะอันนี้ก็แตกสวยดีนะฮะ แล้วก็จะดึงปีออก เลยนะฮะเพราะแบบปีอันนี้ก็ มันก็เป็นที่อยู่ของตัวแมลงได้ด้วยนะฮะ เนี่ย ใบสวยดีไหมฮะ นะ แอดก็จะดึงปีออกแบบนี้นะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูใบกันไว้นะฮะ อันนี้ก็เริ่มมีแมลงมากินแล้วนะ หนาวๆแบบนี้เพื่อนๆก็ต้องดู แมลงกันด้วยนะแมลงกับหนอน ว่าบางทีเขามาอยู่ใต้ใบหรือเปล่านะฮะ เพราะแบบหนาวๆแบบนี้แมลงมันชอบมาอยู่กันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตอกระทุ่มที่แอดเอาลงดินไปก่อนนะฮะ รอให้เป็น <laughs> แอดถึงจะเสียบแบบพวกนี้นะฮะ อย่างนี้แอดก็เพิ่งจะเสียบไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นต้นเสียบเดี่ยวของแอดนะฮะ แอดเวลาแอดปลูก เนี่ยฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ดูหน่อยนะฮะ แอดก็จะฝังให้มิดตอกระทุ่มไว้นะ ให้เขามิดตอกระทุ่มไว้ฮะอันนี้ มันก็จะดี ถ้าเวลาเราเอาลงมาปลูกนะฮะ อันนี้ก็มิดตอกระทุ่มไว้นะฮะอันนี้ กระท่อมเขาก็ได้แตกออกมาแล้วนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะเห็นกันนะฮะ เป็นไงฮะ <coughs> อันนี้เดี๋ยวต้องบำรุงอีกสักหน่อยหนึ่งนะ นะใบใหญ่ดีไหมฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ นะฮะ อันนี้แอดก็เพิ่งจะเสียบไปนะ <coughs> นี่ก็เริ่มมีแมลงมากินใบแอดแล้วนะครับ กินซะยับเลย มันก็เริ่มติดดีแล้วนะฮะ อันนี้ก็กินยับเลยนะ เนี่ยเวลาเพื่อนๆดูแมลงเพื่อนๆก็เปิด ใต้ใบแบบนี้พลิกดูด้วยนะ ว่ามันมีแมลงอยู่หรือเปล่าหรือหนอนนะ ก็เนี่ย ดึงปีออกเลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกระท่อมศึกษาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ไม่พลาดกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ